อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆคนเขมรก็บอกว่าให้รีบเอาชุดแต่งงานของเขมรหรือว่าชุดไทยเนี่ยขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกสักทีป้องกันคนไทยนั้นเป็นเจ้าของชุดสบายหรือว่าชุดไทยแต่เพียงผู้เดียวอีหยังวะ ก็กลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาประมาณสักสองวันก่อนนะมันมีการเปิดตัวพิธีแต่งงานของเขมรโบราณแบบ original เกิดขึ้นที่กัมพูชานะครับ ซึ่งนาก็งงๆเหมือนกันนะบอกว่าเป็นพิธีแต่งงานของเขมรแบบ original แต่ดันเพิ่งมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองซึ่งคนที่เข้ามาเป็นประธานในการเปิดตัวชุดแต่งงานเขมรในครั้งนี้ก็คือเมียของนายฮุนมาเน็ตเขานั่นแหละนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาโดยการเปิดตัวชุดแต่งงานของเขมรในครั้งนี้นะครับเขาจะไม่ใช้คำว่าชุดแต่งงานของเขมรแบบเต็มตัวนะแต่เขาจะใช้คำว่านี่แหละคือพิธีการแต่งงานของเขมรอย่างเป็นทางการตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ ซึ่งแน่นอนมันก็คือหนึ่งในวิธีที่จะเคลมชุดไทยของเรานี่แหละไปเป็นชุดของพวกเขา ซึ่งในรายละเอียดของการแต่งงานเขมรในสมัยก่อนนะครับเขาจะเริ่มตั้งแต่เจ้าบ่าวเนี่ยเดินไปสู่ขอเจ้าสาวที่หน้าบันไดบ้านเลยนะแล้วก่อนที่จะขึ้นบันไดบ้านเนี่ยก็จะต้องมีคนมาล้างเท้าให้กับเจ้าบ่าวก่อนนะครับ ซึ่งในวิธีนี้เนี่ยจะมีเยาวชนผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนล้างเท้าให้เจ้าบ่าวแล้วหลังจากนั้นเจ้าบ่าวก็จะขึ้นไปรับเจ้าสาวบนบ้านแล้วพอหลังจากรับเจ้าสาวบนบ้านเนี่ยเจ้าบ่าวก็จะต้องเดินจับสบายของเจ้าสาวลงมาที่งานแต่งงานต่อนะก็งงๆกับพิธีของพวกเขาเหมือนกันนะมะลึงจัดจับสบายของเจ้าสาวแล้วเดินตามกันมาเพื่อ ซึ่งสุดท้ายนะครับภาพในงานก็จะตัดมาที่บนเวทีก็คือมีเจ้าสาวเนี่ยเดินใส่ชุดไทยฉ่ำมาเลยแล้วก็ตามด้วยเจ้าบ่าวเดินถือสบายตามมานะครับก็เป็นการจบพิธีการสาธิตการแต่งงานของเขมรโบราณที่อ้างว่าเป็นการแต่งงานที่ถูกต้องของคนเขมรตั้งแต่สมัยโบราณกาลเขา แน่นอนนะครับในงานนี้เนี่ยมันมีการเปิดเผยออกมาด้วยนะครับว่าเดี๋ยวจะนำการแต่งงานของเขมรลักษณะนี้เอาไปยื่นขอจดทะเบียนกับยูเนสโกเพื่อป้องกันการสูญหายของพิธีการแต่งงานของเขมรในครั้งนี้ ซึ่งอย่างที่บอกมันก็คือการหาวิธีในการเคลมชุดไทยของคนไทยเรานี้แหละเพราะถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้เอ่ยถึงชุดไทยเลยแม้แต่นิดแต่เชื่อได้เลยว่าพิธีการแต่งงานของเขมรในครั้งนี้ คนที่เข้าพิธีก็จะใส่ชุดไทยกันแบบฉ่ำๆอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากที่จบการสาธิตวิธีการแต่งงานของเขมรในครั้งนี้ ก็มีพวกอินฟูของคนเขมรเนี่ยแห่แชร์คลิปกันยกใหญ่เลยนะครับและหลักๆพวกเขาก็จะเรียกร้องให้รีบเลยนะที่จะต้องเอางานแต่งงานของเขมรเนี่ยไปยื่นจดทะเบียนกับยูเนสโกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนไทยก็จะไปยื่นชุดไทยของพวกเขาแล้วเมื่อถึงตอนนั้นเราอาจจะถูกหาว่าไปเคลมชุดของพวกเขาแล้วถ้าพวกเขาไปยื่นขอชุดไทยกับยูเนสโกก่อนเรายังไงเราจำเป็นจะต้องส่งตัวแทนของเราไปคัดค้านโดยเด็ดขาดอย่าให้พวกเขาได้เป็นเจ้าของชุดนี้แต่เพียงผู้เดียวเราจะต้องเป็นเจ้าของชุดนี้เชกเช่นเดียวกันหรือบางคนก็บอกนะครับว่าจริงๆการแต่งงานของเขมรจากที่ดูในคลิปเนี่ยมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ผิดอยู่เพราะทำไมจะต้องให้เยาวชนของเขมรนั้นมาล้างเท้าให้กับเจ้าบ่าวด้วยในความเป็นจริงมันต้องเป็นเจ้าสาวไม่ใช่เหรอที่ต้องมาล้างเท้าให้เจ้าบ่าวจะเอาคนอื่นไปล้างทำไมก็มีการออกมาโต้เถียงกันเองเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะครับแม่นี่ขนาดพิธีการแต่งงานของตัวเองแท้ๆยังออกมาเถียงกันเลยนะส่วนบางคนก็บอกนะครับว่าพิธีแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมกับยุคสมัยนี้แล้วไม่มีใครจัดกันแบบนี้แล้วแต่ถ้าหากจะให้ใส่ชุดแบบนี้มันก็ยังพอได้อยู่อะไรโน่นนี่นั่นก็คือพิธีเนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับแต่อยากจะใส่ชุดสบายหรือว่าชุดไทยแบบนี้เพราะมันสวยเข้าท่าดีอะไรโน่นนี่นั่นทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มีการสาธิตพิธีการแต่งงานของเขมรโบราณที่ถูกต้องแล้วก็เตรียมที่จะยื่นขอจดทะเบียนกับยูเนสโกคนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าจริงๆพิธีการแต่งงานของเขมรโบราณมันก็เข้าท่าดีนี่ทำไมก่อนหน้านี้รัฐบาลถึงต้องสั่งยกเลิกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านอกจากที่จะทำคลิปแบบนี้ออกมาแล้วทางกระทรวงวัฒนธรรมควรที่จะออกหนังสืออย่างเป็นทางการออกมาเลยว่ามีพิธีการแบบใดที่ถูกต้องและแจกจ่ายให้กับนักเรียนทุกๆคนให้รับทราบเนื่องจากคนรุ่นใหม่สมัยนี้ลืมพิธีการแบบนี้ไปหมดแล้วและหลังจากนี้ควรที่จะมีการรณรงค์ให้ทุกๆงานแต่งนั้นจัดงานในลักษณะนี้ให้หมดเพื่อเป็นสิริมงคลของการแต่งงานของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือพิธีการของเขมรโบราณที่ถูกบรรพบุรุษส่งต่อมาให้กับเยาวชนรุ่นหลังโดยแท้จริงเราควรเรียนรู้และรักษาไว้และแน่นอนเราต้องรีบขอขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเพื่อที่จะเป็นเจ้าของคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูจากพิธีแล้วยังมีข้อผิดพลาดกันอยู่เลยไม่มีหรอกนะที่จะให้เยาวชนมาล้างเท้าให้กับเจ้าบ่าวเพราะถ้าหากมีคนก็จะเข้าใจผิดว่าเป็นลูกของเจ้าสาวนะสิคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือเรื่องที่ดีมากๆที่กระทรวงวัฒนธรรมของเรานำการแต่งงานของเขมรโบราณที่ถูกต้องมาเผยแพร่ให้เยาวชนรุ่นหลังนั้นได้รับทราบและที่สำคัญควรจะรีบยื่นขอขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเราในการใส่ชุดแต่งงานเพราะถ้าหากไม่ทำสักพักข้างบ้านพวกเขาก็จะนำชุดแบบนี้ไปขอขึ้นทะเบียนและเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเราไปลอกชุดของพวกเขามาอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าด้วยความเคารพงานแต่งงานแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าให้มาทำในยุคสมัยนี้มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อย่างเช่นการให้เยาวชนลงไปล้างเท้าให้กับเจ้าบ่าวมันดูเหมือนกับเป็นการกดขี่ยังไงชอบกลรบกวนพิจารณาด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันแต่งงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มีการล้างเท้าแบบนี้จริงๆแต่ว่าไม่ใช่เป็นเยาวชนแต่เป็นเจ้าสาวนี่แหละซึ่งก็คือตัวฉันเองที่ล้างเท้าให้กับเจ้าบ่าวเป็นการแสดงความนับถือว่านี่แหละคือสามีของฉันในอนาคตและฉันจะดูแลเขาไปตลอดเจ้าสาวที่ดีจะต้องเคารพและให้ความสำคัญกับสามีของตนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสิ่งของบางอย่างของเรานั้นสูญหายไปเป็นระยะเวลานานแสนนานโดนเพื่อนบ้านของเรานั้นขโมยเอามาเป็นของตัวเองหลายต่อหลายอย่าง ตอนนี้เราจะต้องเอาสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาและบอกให้โลกรู้ว่านี่คือของเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพิธีการล้างเท้าอันนี้ควรจะเลิกไปได้แล้วนะไม่ควรที่จะเอามาทำในยุคสมัยนี้เพราะเป็นเหมือนกับการดูหมิ่นเกียรติของสตรีและมันเป็นพิธีการของอินเดียเสียมากกว่าซึ่งไม่ใช่พิธีการของศาสนาพุทธคนเขมรส่วนใหญ่เป็นคนพุทธดังนั้นเราจะต้องให้ค่ากับทั้งสตรีและบุรุษต้องแต่งงานในแบบฉบับของเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าต้องให้เจ้าสาวนั่นแหละที่เป็นคนล้างเท้าให้เจ้าบ่าวไม่ใช่คนอื่นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงต้องล้างเท้ากันอยู่อีกยุคสมัยนี้มันไม่มีใครใส่รองเท้ากันแล้วนะทุกคนก็ใส่รองเท้ากันหมด อ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็จะมีทั้งออกมาถกเถียงกันเรื่องพิธีการที่มันถูกๆผิดๆกันอยู่เลยนะแล้วบอกว่าเป็นพิธีการของเขมรโบราณแล้วทำไมคนเขมรเองบางคนยังออกมาเถียงกันอยู่เลยครับเนี่ย ส่วนเรื่องเคลมชุดไทยอะไรนี้ก็ไม่มีใครมีปัญหาเลยสักคนนะครับทุกคนพร้อมเพรียงที่จะอยากให้เอาพิธีการแต่งงานของเขมรโบราณไปขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกกันหมด ซึ่งอย่างที่บอกพวกเขาถึงแม้จะไม่อ้างว่าไม่ได้ไปขอขึ้นทะเบียนชุดเขมรโบราณแต่พวกเขาอ้างว่านี่แหละคือชุดในการแต่งงานของเขมรโบราณก็หวังว่าทางประเทศไทยเราเนี่ยจะคัดค้านแบบสุดแรงเกิดเลยกันแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าชุดไทยพระราชทานของเราเนี่ยจะได้ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกก่อนซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยโอ้โหนะก็ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าโลกเราเนี่ยมันจะสั่นสะเทือนได้มากขนาดไหนถ้าสักวันหนึ่งยูเนสโกประกาศว่าชุดไทยมันเป็นของคนไทยเนี่ยขนาดสงกรานต์ยังทำสะเทือนมาแล้วครั้งหนึ่งเลยนะครับแล้วนี่ถ้าเป็นชุดไทยอีกรอบเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าคนเขมรเขาจะออกมาดิ้นกันพล่านขนาดไหนแต่ถึงแม้ว่ายูเนสโกจะประกาศรับรองชุดไทยพระราชทานของเราแล้วนะก็ยังเชื่อนะครับว่าคนเขมรก็ยังคงจะดื้อดึงแล้วก็ดื้อด้านในการใส่ชุดไทยแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับลักษณะมันก็คงจะเหมือนกับประเพณีสงกรานต์นั่นแหละขนาดยูเนสโกรับรองว่าเป็นของไทยแล้วนะครับล่าสุดคนเขมรก็ยังออกมาตั้งชื่อประเพณีสาดน้ำของพวกเขาว่าอังกอร์สงกรานต์นะครับแม่จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยไอ้คำว่าสงกรานต์เนี่ย แต่ก็ยังมีแก้เก้อใส่คำว่าอังกอร์เข้าไปก่อนด้วยนะครับเออก็เอากับเขาเซ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ